นั่งห่อเองอะไรเองเลยเนาะ
ไม่หนีบผมอ่ะ
เก่งอ่ะ มันจะใส่ผมอีกเหรอ
ใจเย็นนะยู
ใส่
ก็มาผมกับเขาสิมันหน้าม้าลงมาเอง
เออต้องมัดผมแล้วทำยังไงเอานี้ขึ้นเหรอ
เอาหน้าม้าลงมา
หน้าม้ามันไม่มีหน้าม้าแล้ว
หายไปแล้วนะมา
นี่ไงก็สวยแล้วเนี่ยนี่ไงเขามีแต่งให้เรียบร้อยเอาทำยังไงเนาะทีเนี้ย
นี่แหละครบชุดแล้ว รัดเฉยๆ
เห็นไหมเออพี่เขาให้ไปจริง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 คณะกองยาวมาแล้ว
เดี๋ยวใส่คอก็เหมือนแล้ว
สวยมากเลยอิงเอออ่ะเต็มที่ลูกมันไม่เหมาะกับแม่แล้วล่ะ
ถ่ายดิ เออ
เอาถ่าย
ถ่ายเขาเนี่ย
โอ้ยเหมือนเลยอ่ะ
เอาถ่าย
โทรศัพท์ยูอ่ะโทรศัพท์แม่
อยู่โทรศัพท์อยู่ไหน
โทรศัพท์อิง
ถ่ายกับพี่เขาน่ะ
แล้วโทรศัพท์เธออยู่ไหนอ่ะ
ถ่ายกับพี่เขาน่ะ
ถ่ายกับพี่เขาเนี่ย
เออนั่นน่ะเออถ่ายกัน
ต้องถ่ายกับวิวแล้วถ่ายกับนี่
นั่งเล่นกันนั่งเล่นกัน
น่ารักเออ
มันหนูจะหล่น
เอา
ไม่เป็นไร
ตลอด
อ่ะหนีบไว้เลยข้างหนีบไว้
สวย ไอ้นี่มันจะถ่ายเดียวก็
เดินถ่ายเดียวไหม
ไปถ่ายเดียวดิเขาอยากได้รูปไปลงโซเชียล
หนีบไว้หนีบไว้
หนีบไว้
ไหนเห็นบ้านเนี่ยยืนเนี่ย
เออ
หนีบไว้
ใครนะ
นั่งตรงนี้ก็สวย